นี่อะไรอ่ะ <sighs> แล้วนี่คือใครอ่ะ พูดพูดอยู่ทำไมเนี่ยคนเดียว มา วันนี้ก็จะมาเล่นเกมปลูกสวนอีกแล้วนะ ก็มาซื้ออันนี้สิบสองล้านไหม ไม่ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อหรอก ซื้ออันนี้แทน ยี่สิบล้านอะ อยากซื้อ แต่มันไม่คุ้มเลย ไม่คุ้ม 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 อย่าหาซื้อ อย่าหาซื้อ เนี่ย ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม อย่าหาซื้อ ใครก็ไม่คุ้ม ถูกถูก ดูนะฮะ โอ้โห สามตัว สามตัวเหมือน อุ้ย หนึ่งนาที ฮะ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ๊ะ อ้าวเฮ้ยรีทุกอย่าง อันนี้ยังไม่มี นี่ด้วยรีแล้วดีแล้ว ไข่เหมือนเดิม ไม่เล่นละ เกมงี่เง่า ไม่เล่นละ อ้าว ตีไม่โดนด้วยนะ นี่แมปอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โอ้ เริ่มใหม่หมดเลย อุ้ย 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 ปีแบบนี้สิ มา เดี๋ยว เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมเราจะรีวิวเกม Free Fire ใครอยากเล่นจอยมาเลย เดือนกรกฎาคมวันที่เท่าไหร่ดี ยี่สิบห้าละกัน ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะ ใครจะแอดแอดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปรีวิว เดี๋ยวไปเล่นด้วย อืม เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนเราก่อนนะ คนแรกเลยนะโมน่ะ เพื่อนเรา เพื่อนสนิทที่โรงเรียน โอ้โอ้ เล่นดีๆเนี่ยดีสุดละ เออเอออ๋อ อะไรเนี่ย อ้าวแบบนี้ก็เสร็จสิ เออเออเออ เออ อ้า เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ตรงนี้แหละ เอ๊ะดีใจด้วย อุ้ยง่ายนิดเดียว เดินไปแบบนี้ก็ได้นี่ อุ้ยเกือบตายอ่ะ อืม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  ข้ามเลย ข้าม เอาเอาข้ามนิดเดียว จุบจุบอะจึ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 บ ฝากกดติดตาม แต่ตอนเนี้ยฉลองหน่อยแปดร้อยแล้วนะ เย้แปดร้อยแล้ว เย้เย้เย้ เออ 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 อืมอ้าว ไอ้ จิตเอ้ย เรากดตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ เอ้ากดตรงไหนอะ โอ้โห เกมฮึม ฮึมฮึม ดิดไรสิฮะ เอออุตส่าห์ถึงนี่โอ้โหตายจนได้โอ้ย น่าเสียดายน่าเสียดาย เอฟ ซี อยู่ไหนวะ ไม่ ยิงแข่งเหรอได้ ง่ายง่ายง่าย ไม่ สุ่มใครเจอมาค่ะ เอฟ ซี นี่หว่า <laughs> จะมานี่แหละ เฮ้อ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 โดนตบแน่ ว้า อืมทีบกระเด็นไปเลยเองอะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้โห เอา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  เอาอะไรวะเนี่ย นะตบอยู่สิบสองนี่แน่ตบไปเลย เอ้า เอ้า มันไม่มีกำแพงกั้นอ่ะ กดติดตาม กดติดตาม มาหาผม พี่ บ้า บ้า ตกตาย ยังไม่ทันขาดคำ ว่าไง โอ้ย เอ๊ะ ตกเลย <laughs> เอาไม่โดน จะเชิญไปไหม ไป ไปสิเธอไป แต่ขอเล่นก่อนไปหนึ่ง กดตีใช่ไหมเอง ว่าจะมาตบมาตบสิ เองมาตบข้าไม่ได้หรอก ได้สิ เออเออเออ อ๋อแข่งตรงนี้ ไปเริ่มเลยเองอะ ไอเอง ว้า อุ้ย เอ้ามันไปไม่ได้ เกมทำผิดปะเนี่ย เออ ตายเองอะ เนี่ยมันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เอ็งโดน เนี่ยทำไมมันไม่โดน ไอเกม บ้าไปเนี่ย ว้า ตายเลยวะ เนี่ยไอตรงเนี้ย เนี่ยมันกระโดดได้ไงอะกระโดดยังไงอะ โอ้ ว่าไง นี่ไงตบ <laughs> เข้าตามมาโอ้ได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยไปได้แล้ว เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ว้า แปลว่านั้นได้โอเคโอเคโอเค มา มาถึงแล้วสินะไอ้ตรงนี้ที่มันยาก นี่ไงโคตรยากเลย ครึ่งนี่เอง อันนี้สิ โอ้